กัมพูชากลายเป็นประเทศที่มีตรรกะสุดผิดเพี้ยน จากแนวคิดของผู้นำที่พยายามปลุกกระแสรักชาติ แต่เป็นการปั่นหัวประชาชนในทางที่ผิด โดยการสร้างเรื่องผิดให้กลายเป็นถูก นำเสนอข่าวสารที่ไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะการให้ร้ายต่อประเทศไทย ทำเรื่องดำให้เป็นขาวได้อย่างน่าตาเฉย อย่างเช่นในช่วงก่อนหน้านี้ กับกรณีของหลวงตาสุด ได้ออกมาไลฟ์สดหลายครั้ง โดยสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบุรีรัมย์และสุรินทร์เนื่องจากมีการตำหนิชาวจังหวัดสุรินทร์รวมถึงแสดงความเห็นที่อยากให้กัมพูชายิงปืนใหญ่มาที่จังหวัดดังกล่าวทำคนไทยเดือดทั้งประเทศ ก่อนจะออกมาประกาศว่าจะไม่มาเหยียบผืนแผ่นดินไทยอีก และจะขอไปตายในฝั่งเขมร สิ่งนี้ทำชาวเขมรตื้นตันใจเป็นอย่างมาก กับการตัดสินใจของหลวงตา ทั้งยังได้รับการตอบรับจากผู้นำเขมร โดยสมเด็จฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้ประกาศอ้าแขนรับให้ไปพำนักที่กัมพูชาโดยทันที ผู้บริหารสูงสุดของเขมรฮุนมาเน็ตถึงขั้นนำเรื่องนี้ตั้งโพสต์ในเพจส่วนตัวว่า ข้าพเจ้าในฐานะหัวหน้ารัฐบาลกัมพูชา ขอต้อนรับท่านผู้เป็นที่เคารพนับถือตลอดเวลา ไม่เพียงแต่หลวงตาสุดเท่านั้น หากมีพระเถระหรือพลเมืองกัมพูชาคนใดที่ถูกเลือกปฏิบัติ หรือถูกตีตราเพราะเป็นคนกัมพูชา หรือเพราะแสดงความคิดเห็นที่ปกป้องความยุติธรรม ศักดิ์ศรี และปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน ข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านผู้เป็นที่เคารพนับถือและคนอื่นๆ ให้มาอาศัยอยู่ในกัมพูชา รัฐบาลและประชาชนกัมพูชาขอต้อนรับท่านตลอดเวลา และขอรับรองว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัติ หรือการเนรเทศชาวกัมพูชาของเราไปยังประเทศอื่นใด สิ่งนี้สร้างความแปลกใจให้กับชาวไทยและทั่วโลกว่า พระผู้ที่มีแนวคิดยุยงส่งเสริมในด้านความรุนแรง และหวังผลต่อชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะการพุ่งเป้ามาที่คนไทยนั้น กลับกลายเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนับถือให้กับประเทศกัมพูชาได้อย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นตรรกะความคิดที่ค่อนข้างผิดเพี้ยนเป็นอย่างมาก ก่อนในวันที่ 29 มิถุนายน 2568 พระครูถาวรวีรชัย เจ้าอาวาสวัดป่าหนองแคร และเจ้าคณะตำบลกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของหลวงตาสุด พระนักเทศน์ชื่อดังในเขตอีสานใต้ ได้ออกหนังสือแจ้งเพื่อตำหนิโทษ และสั่งให้หลวงตาสุดพ้นจากการสังกัดวัดป่าหนองแครแล้ว โดยให้เหตุผลว่าละเมิดข้อวัตรปฏิบัติ สร้างความเสียหายต่อความสงบเรียบร้อยของวัดและศาสนา และยุยงให้พุทธศาสนิกชนเกิดความแตกแยกในระดับประเทศ ซึ่งถือเป็นอาบัติและเป็นที่ติเตียนของสังคม ความผิดเพี้ยนของกัมพูชายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ จากกรณีการจับกุมนางวรรณารีอายุ 45 ปี สัญชาติกัมพูชา ที่พบว่ามีความผิดลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ทั้งยังหากินด้วยการขอทานในไทยอีกด้วย เรียกความน่าสงสารจากแขนด้วนหนึ่งข้างนั่นเอง โดยหลังจากที่มีการปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่ไทย ต้องการเปิดด่านทั้งที่ยังไม่ถึงเวลากำหนด จนได้นำตัวไปฝากขังเพื่อดำเนินคดี และเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ก่อนจะมีการผลักดันส่งตัวกลับคืนประเทศ ตามขั้นตอนของสำนักงานตรวจเข้าเมืองนั้น ปรากฏว่าหลังจากเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศกัมพูชาได้ สื่อของกัมพูชาได้โพสต์คลิปของนางวรรณารี ขอทานแขนด้วนสัญชาติกัมพูชา ระบุข้อความว่า หญิงเขมรที่ทำงานในประเทศไทย ถูกทหารไทยคุมขัง เธอขอบคุณสมเด็จฮุนเซน และฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรี พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานอย่างหนักในการดีลกลับจากฝั่งไทย จนตัวเธอเองถูกปล่อยตัวกลับประเทศ ขณะที่เพจ Facebook ของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตได้ระบุข้อความถึงนางวรรณารีว่า ภายใต้การดูแลอย่างสูงของนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ผ่านการบริหารของจังหวัดบันเตียเมียนเจย หน่วยงานท้องถิ่น และสถานกงสุลใหญ่กัมพูชาในจังหวัดสระแก้ว มีความกระตือรือร้นที่จะทำข้อตกลงกับฝั่งไทย จนกระทั่งพวกเขาปล่อยหญิงสองคนกลับมา บ่ายวันที่ 27 มิถุนายน สองหญิงเขมรที่ทำงานในประเทศไทย ถูกทหารไทยคุมขัง หลังประท้วงที่ด่านคลองลึก หน้าด่านปอยเปต เพื่อเตรียมเดินทางกลับกัมพูชา แต่กองทัพไทยไม่เปิดประตูตั้งแต่เช้าถึง1 ทุ่ม สิ่งนี้ต่างสร้างเสียงชื่นชมให้แก่หน่วยงานของฝั่งเขมร โดยประชาชนในประเทศของตน รวมถึงการให้ข่าวสารที่โน้มน้าวทำให้คนเขมรเข้าใจผิดว่า ไทยเป็นฝ่ายกระทำต่อพลเมืองกัมพูชาอย่างไม่เป็นธรรม โดยไม่มีข้อความที่บ่งบอกถึงการกระทำความผิดของชาวเขมรรายดังกล่าว ว่าเหตุใดจึงถูกเจ้าหน้าที่ไทยคุมตัวและดำเนินคดี ทั้งที่ลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย แต่ผู้นำเขมรไม่กล้าพูดความจริงทั้งหมด หวังผลให้เกิดความเกลียดชังต่อคนไทย และเจ้าหน้าที่ของไทย แต่กลับชื่นชมเจ้าหน้าที่เขมรและคนเขมรรายดังกล่าว ราวกับฮีโร่ของประเทศกัมพูชา ที่สามารถเอาชนะการคุมตัวพลเมืองของตนจากไทยได้ นับเป็นว่าแนวคิดที่ผิดแปลกอย่างเห็นได้ชัด และเชื่อว่าการให้ข้อมูลที่ไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมดของผู้นำกัมพูชา จะยังเป็นปัญหาและสร้างความเสียหายต่อประเทศไทยอย่างไม่รู้จบ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร